สมเลี้ยงสมฮักสมแพงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เลี้ยงก็ได้บัดนี้เขาเลี้ยงเฮาเด้พี่น้อง ก็พอได้ดูแลฮักแพงคือหยังเด้อ ฮักหลายแพงหลายเลี้ยงเขาจนบ่อยากให้เขาแต่งงานพี่น้อง
<laughs> สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับมื้อนี้เบียร์มากับแม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินอิหยังแม่ หอยแครง
หอยแครง
หอยแครงลวกค่ะสิเบิดปีแล้วยายอยากกินหอยแครงอยากกินตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าแต่ว่ามันได้ส่ำนี้พี่น้องมันก็
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เดะแต่ว่า
ใหญ่อยู่พี่น้องพุ่นน่ะเอ้ยเห็นเพิ่นกินในคลิปตอนไปอยู่กับอันไปหาหมอโอ้ยเบิ่งแหน่
เนี่ย ปีใหม่มันได้แค่นี้อีหลีแม่
<laughs> มันบ่มี
ขนาดแค่ไอ้ไซส์ใหญ่แบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่พอดีกินนะใหญ่ใหญ่อยู่แต่ใหญ่แบบพอดีกิน
ของ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ
กิโลละ 300 ค่ะพี่น้องค่ะ มาแม่เอาเลยแม่จ๋า
ปีใหม่ล่ะก็กินนี่ล่ะบ่ได้กินดนล่ะ <laughs> กับลูกสาว
เพิ่นไปอยู่อุบลเพิ่นเห็นเมียกินหอยแครงเพิ่นคิดอยาก
มาพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะโอ้ยเบิ่งแน่เลือดเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็เลยจัดให้เพิ่นค่ะ เป็นไงแม่ แกะได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
แกะให้แม่ค่ะให้มันกินง่ายๆค่ะ ผู้เฒ่าบางคนเพิ่นก็บ่ค่อยกินอัน ดิบดอกแต่ว่า อันนี้มันต้องกินลวกเลือดๆแหน่จักหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยพี่น้องจ๋าโอ้มันสดอีหลีเด้พุ่นน่ะ
อืม
เป็นไงแม่ พี่น้องจ๋าสดๆเลย น้ำจิ้มคนละถ้วยเนาะแม่เนาะ
น้ำจิ้ม โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บ
กรอบปะ แซ่บขนาด
หวานพร้อมหวาน
หวาน หวานจ่วยๆเลย
โอ้ยแซ่บ สมอยากคัก น้ำจิ้มก็ลูกเขยได้เฮ็ดรสเด็ดเหมือนเดิม
หนุ่ยเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะพี่น้องค่ะ
สุดยอด โอ้ย เลือดพี่น้องเอานี้ต้มบัดนี้
มันหวานเลยค่ะพี่น้องค่ะ จังสิเลย น้องเห็นบ่ จิ้ม
แซ่บยัง
สดเลือดจ้ะ น้ำมันนัวดีเนาะแม่เนาะ
มันนัว นี่ล่ะของแท้
น้ำมันสิแบบ
มันต้องออกนัวๆแม่นนัวหวานนะนัว
เป็นนัวๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง
นัวปลาแหล่มปลาแหล่ม
แม่อันนี้ผักกาดหยอแซ่บแซ่บเลยกรอบๆแม่ย่าปลูกค่ะพี่น้อง
แม่น
กรอบ น้องจามาขึ้นยัง ถ้ามีผักกาดหยอก็สิบ่ได้ซื้อผักสลัดนะแม่นะ
เอาไว้พี่น้องเอา
<laughs> หอยแครงใหญ่มันก็สิหายากแหน่จักหน่อยเนาะ มันบ่ค่อยมีแล้วเนาะแม่เนาะสมัยก่อนแม่ซื้อให้เบียร์กินน่ะ3 โล 100พี่น้องจ๋า
น้อยๆแต่ว่ามันก็แน่นเด้ น้อยๆเนาะ บ่ค่อยเห็นมีเด้หน่วยใหญ่แบบ
ใหญ่เด้ที่แม่ซื้อให้กินสมัยก่อนน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆสมัยก่อนน่ะ 3 โล 100เนาะ
มันก็บ่ใหญ่ปานนี้ มันก็บ่ใหญ่ปานนี้ น้อง
เอาผักชีไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ อร่อยผักชีเข้ากันอ่ะ
สดสดพี่น้อง
นี่ ออกมาอย่างนี้เลย ราด น้ำจิ้มราดไปเลยทุกคน น้ำจิ้มแบบรสเด็ด เขาเรียกว่าน้ำจิ้มตำมือเนาะอันเนี้ย
แม่พี่น้องเอ้ย สมใจอยากคัก หาหกน้อยก็สิอิ่มพุ่นเด้
ลืมแล้วมันอันไหน ผักกับกรอบๆสดๆผักจากสวนเจ้าของจ้ะ
มื้อนี้ก็วันที่29แล้วตัวผู้ใด
แม่มัน
เดินทางกลับบ้านก็ ปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะพี่น้องคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
กลับมาเอาความฮัก กำลังใจจากพ่อจากแม่เฮา
ค่ะ มีแห้งก็จังกลับไปสู่งานต่อเนาะแม่เนาะ
ไปสู่ต่อ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง ถ้ารอวาสนาก็บ่ได้กินเด้
สมัยก่อนเบียร์อยู่กรุงเทพเบียร์ก็จั่งซี้เนาะกลับบ้านปีละเทื่อ
แม่อยู่กรุงเทพก็ นานก็จั่งสิได้พ้อลูก แต่ว่าดีเด้ บุญหลายอยู่ ลูกเต้าบ่ได้อยู่กรุงเทพพี่น้อง
อือ
อยู่อุบลกาฬสินธุ์ ปานก็ว่านี่แต่ว่ายายนั่นบ่คันอยู่กรุงเทพยายย้าน อยากไปหาหลานก็คือสิมีปัญญานะคันเขาบ่มาหา
ไม่แข็งแรงเลย
จักแม่นก็เฒ่าแล้วพี่น้องปีนี้ คิดฮอดพี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ปีหน้าก็ว่าสิ
ยายก็คิดฮอดคือเก่าค่ะ
ให้ผ่าตัด เอ้ยผ่าตัดเนาะแม่เนาะ
ว่าสิผ่าตัดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หามันดีขึ้น เนาะ
เพื่อย่างได้เพื่อเลยไปเที่ยวกับหลาน
<laughs>
อันนี้ไปไสก็บ่ค่อยได้
สมเลี้ยงสมฮักสมแพงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เลี้ยงก็ได้บัดนี้เขาเลี้ยงเฮาเด้พี่น้อง ก็พอได้ดูแลฮักแพงคือหยังเด้อ ฮักหลายแพงหลายเลี้ยงเขาจนบ่อยากให้เขาแต่งงานพี่น้อง บ่ว่าผู้ชายแม่หญิง อยากแยงอะนะพี่น้องอยากแยงหลาย แยงก็บ่ไหวแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีคนมา
จังว่า
ฮักมาแพง
จังว่าอันบางคนพ่อแม่เนาะ ลูกกำลังใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาว
โอ้ย มา
ขย้อนอันแม่แพงเบียร์ขนาดสายฟ้าตัวเท่อนี้เป็นยังแพงล่ะ ยังเว้านำคุมื้ออยู่หนูจะมีแฟนไหมหนูจะมีแฟนไหม
วัฏจักร <laughs>
หนูจะมีแฟนไหมหนูจะมีแฟนไหมหนูมีแฟนหรือยังถามว่าคุมื้อหนูมีแฟนหรือยัง เพราะเด็กน้อยสมัยนี้น่ะมันไว
เป็น แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ห่วงเด้ถามเขาเด้หนูมีแฟนหรือยังหนูมีแฟนหรือยังไม่ผมไม่มีผมจะอยู่กับแม่โอ้ก็ชุ่มชื่นหัวใจจ้ะพี่น้องจ้ะชุ่มชื่นหัวใจไปเขาพูดอย่างเงี้ย
เลี้ยงมาก็แพงอยากแยงตัวพี่น้องเป็นสาวแฮงบักแพงอยากแยง เป็นบ่าวเป็นสาวอยากแยงเด้ กำลังใจ เฒ่ามาก็ไคแหน่อยู่พี่น้องเอ้ยไคแต่ ลูกเต้า พออยากพอกินกันเบิดแล้วนะเนาะ ประมาณจักก่อนโอ้ยอันใดแซ่บแน่นอนก็แซ่บจะบ่ได้อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย คันไก่ก็ได้กินโครงไก่ โครงไก่นี่เฮ็ดได้หลายแบบ เอามาสับพี่น้องสับหมกโอ้แซ่บจะได้แซ่บหลาย
อืม แม่น
แล้วแกงใส่เส้นใส่วุ้นเส้นยายอะใส่ปลากระป๋องแหน่
อืม
ปลากระป๋องบ่ได้กินเป็นกระป๋องเด้
แบ่ง
จำได้ไหม
<laughs> จำได้
เออเรามาต้มยำอย่างนี้นะแล้วมาผัดพริกเนี่ยเนาะ ผัดพริกปลากระป๋องอ่ะ มักจะได้ล่ะอาหารโปรด <laughs>
แบบว่าเขาผัดก็บ่มีหมูนำเขาดอก
โอ้ยบ่บ่ถ้าผัดไข่
เขาผัดไข่ใส่กระเทียมหลายๆให้มันหอมๆบ่ <laughs> ไข่ก็บ่ได้
ไข่บ่ได้ทอดเด้พี่น้องบ่ได้ต้ม
ไข่ก็บ่ได้หลายหน่วยเด้จ้ะ
<laughs>
หน่วยเดียว หน่วยเดียวกิน
ก็แซ่บแท้เด้ล่ะพี่น้องเนาะ
สามคน ก็แซ่บ
อ่า
ว่าแต่
นั่น โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง
เฮ็ดแซ่บเนาะแม่เนาะ กินหยังมันก็อิ่มมันก็แซ่บเบิดแหละเนาะสมัยนั้น
กินฮอดส้มผักพู้นแหล้วส้มผักซื่อๆ
มื้อใดได้กิน
<laughs> กับข้าว
มื้อใดได้กินนึ่งไก่นี่อู้คือวันพิเศษแรงพี่น้องจ๋า นึ่งไก่เป็นตัวแป๊ะซะแม่ชอบทำให้กิน วันเกิดอะไรอย่างงี้นะ โอ้ย
ปีใหม่แล้วก็เอ้ย
อืม
พี่น้องอยู่ทางไกลก็ได้มาหาพ่อหาแม่แล้ว รอแต่มื้อแต่วันแล้วเนาะ ใกล้ฮอดปีใหม่ก็รอวัน หัวแหลงเนาะ
คืออย่างเนาะ
มันจ่อยเลย
มันสดนะแม่เนาะ
สมอยาก หวาน หวานด้วย
หวาน
หวานนัวปลาแหลม
มันจะแบบหวานๆนัวๆเนาะแม่เนาะ
แม่น ก็คือเป็นตะบ่หนาวเนาะพี่น้อง
ร้อนน่ะ
ปีนี้ทำไมปีใหม่ไม่หนาวเด้อคิดว่า
ทำไมร้อนเบียร์ว่ามันร้อน
ปีนี้ แต่ว่าคันซ้ำนี่พอดีเลยสำหรับผู้เฒ่าเฮาเนาะลูก
มึงจะเอามาลูกมา
คนสวย คนสวยมาแล้วน้องจ๊ะจ๋า
จำ
บ่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
<laughs> ตอนรับปีใหม่
อืม แม่กระดาษทิชชู่มันอะ ชัดเลยแม่ สองตัวสุดท้าย
ค่ะ
ก็สิปีใหม่แล้วเนาะ พี่น้องก็สิได้กลับบ้าน มาหาพ่อหาแม่หาญาติหาพี่หาน้องเนาะค่ะ
เติมกำลังใจ
แม่นเบียร์ก็ขอให้พี่น้องก็ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็ ขับรถระมัดระวังถ้าง่วงก็นอน
น่ะ
พักนอนก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
ถ้าง่วงก็พักนอนก่อน ล้างหน้าล้างตาให้สดใสเนาะแม่เนาะ
แม่น
แล้วก็จั่งกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ระมัดระวังสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ อย่าพึ่งดื่มเด้อพี่น้องเด้อ กลับมาฮอดบ้านเราก่อนเด้อจ้ะจั่งดื่มจั่งม่วน
ไปฮอดบ้านจั่งดื่ม
เอาแบบให้เต็มที่เลย ถ้าเราฮอดบ้านแล้วเรากินเต็มที่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เอาแม่อวยพรให้พี่ให้น้องหน่อยค่ะ
สาธุเด้อ ปีใหม่นี่ก็ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาคุ้มครองเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเดินทางก็ปลอดภัยกลับบ้านกลับเรือนมาหาเอาความสุขความ ฮักจากพ่อจากแม่กำลังใจ ให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ยสาธุ
สาธุค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เอาล่ะค่ะ มื้อนี้เบียร์กับแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้เบียร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>